สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของเก่งแต่ลับหลังนะคะ FINSTA นะคะส้มมารี featuring พัน โฟร์อีฟ จ้า แล้วเราก็ได้รู้มาว่านะคะพระเอก เอ็ม วี นะคะก็คือจินวุกและฮาร์ดวงบัสนั่นเองนะจ๊ะ ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวกุ้งนะคะชอบทั้ง โฟร์อีฟ แล้วก็ชอบทั้งบัสเลยนะคะแล้วก็ได้มาดูกับพี่ส้มมารีด้วยนะคะ ที่ก็ติดตามผลงานเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ดีงามมากนะคะในวันนี้คือแบบว่าเมนชนเมนสุดไปเลยนะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะเราไปดู reaction กันเลย ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วเนี่ยอยากดูตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่เมื่อวานแบบไม่สบายนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องรักษาตัวนิดนึงค่ะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนแล้วนะคะ มาค่ะกลับมาแล้วนะคะฟื้นฟูร่างกายเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะจ๊ะทุกคน ไปค่ะนับหนึ่งสองสามไป อู้ดนตรีดี เมาเมา
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ละ พูดมาเลย
ยังอ่ะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเก่งแต่ลับหลังหรือยังไงอยู่ตรงนี้ละ
อู้ จินหล่อมาก
พูดได้เลยแกล้งไม่รู้ก็ได้
โอ้ my god
แต่ช่วยพูดให้ฟังหน่อย
อ่า เบบีสวยมากค่ะลูก
เบื่อจะฟังจากปากคนอื่นละไม่อยากได้ยินจากใครคนอื่นละมาช่วยพูดตรงนี้ได้ไหม
พี่ส้มสวย วู
พูด้ดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไงช่วยบอกตาของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉันอย่าบอกลับหลังฉันไปเธอ
เออ เลิ ศ น่ารัก ดนตรีดีนะคะ โอ้ยแอบชอบเขาเหรอ
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียกความรักเพราะแบบนั้นเขาเรียกว่าความลับความลับ
ความลับ
yeah ความลับความลั
อู้พี่ส้มสวยมากนะ
บ เพื่อนฉันเราว่าเธอบอกว่าฉันน่ะน่ารักแล้วทำไมป่านนี้ยังไม่มาเจอ
น่ารัก อู้
มาเจอฮู้มาเจอมาเจอ yeah
เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเนาะ
เบื่อจะฟังจากปากคนอื่นละไม่อยากได้ยินจากใครคนอื่นละมาช่วยพูดตรงนี้ได้ไหม พูดดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้
สวย
รู้หน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไง
วู้ อู้สไตลิสต์ดีนะ
ของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉั
น่ารักอ่ะ
น อย่าบอกลับหลังฉันไปเธอ
เอออู้หล่อมาก หล่อมาก
ช่วยพูดออกมาให้หมดช่วยพูดให้เคลียร์ให้หมดพูดให้เรื่องมันจบลงไปพูดออกมาก่อนช่วยพูดกับฉันก่อนไม่ใช่มาพิมพ์มาซ่อนเอาไว้ช่วยตะโกนดังๆว่าเธอนั้นรู้ ยังไง
อู
ได้
้
ไหม
Oh my god
ไหม
เอ้าคืออะไรอ่ะ
พูดกันได้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้ที่เธอจริงๆ
<laughs> พี่ฮาร์ด
เอาไหม
อ้าว Oh my god
ของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉัน
โอ้ยหล่อมาก
อย่าบอกลับหลัง
โอ้ย เพื่อนเขาชอบอะค่ะพี่ Oh my god I like you Oh my god เลือกไม่ถูกเลย <laughs> เพื่อนเขาก็ได้อย่างงี้ อ๋อผ่านฟรีผ่านฟรีน่ารักมาก baby พี่ฮาร์ดหล่อมาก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  จิน จิน หล่อ หล่อ อ้ายดนตรีดีนะคะ พูดตรงว่าชอบชอบชอบดนตรีอะค่ะทุกคนแล้วก็เพลงนี้ก็เข้าปากน้องพันช์ด้วยนะคะก็คือพูดตรงๆว่าดีใจนะคะที่พี่ส้มมารีเนี่ยแบบว่าได้น้องพันช์มา featuring ด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าแบบใหม่นะที่เราไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้นะคะกับน้องพันช์นะแล้วก็เสียงเข้ากันมากๆเลยนะคะทุกคนดีงามมากภาพสวยมากคือสไตลิสต์ทำได้ดีคือแบบว่า makeup costume เขาแบบไม่พร่องเลยนะคะก็คือเหมือนว่าเนื้อเรื่องนะคะว่าแบบว่าคือเพื่อนฉันนะมาบอกว่าแบบเธอชอบฉันแบบเธอทำดูไม่ชัดจงชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยพี่จินน่ะคือเขาเนี่ยก็แบบว่าเป็นคนเดินเรื่องเหมือนกันพี่ส้มเขาคงคิดว่าพี่จินเนี่ยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำการแบบว่าเออลองล้มดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างแต่สรุปเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลยก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปได้เพื่อนเขาค่ะนะคะเพื่อนเขาก็หล่อไม่แพ้กันเนาะก็คือพี่ฮาร์ดนั่นเองนะคะเออ ตายแล้วหล่อมากนะคะด้วยหล่อมากหล่อมาก หล่ออ่ะเธอคือแบบว่ามากับพระเอกสองคนเลยตอนแรกอะคิดว่าคนละคู่ด้วยซ้ำนะตอนแรกที่คิดนะคิดว่าคนละคู่แต่อะก็คือเป็นพี่ส้มเนี่ยแหละที่แบบว่าเป็นคนเดินเรื่องพี่ส้มก็พยายามที่จะแบบว่าเออสงสารว่าแบบว่าฉันชอบคนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเหมือนไม่ได้รู้สึกด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาชอบไงคะก็คือพี่ฮาร์ดอะเธอดีงามมากมีการแบบว่าคิดด้วยนะว่าแบบเออถ้าสมมติฉันล้มไปเนี่ยเธอต้องมารับฉันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออดีงามดีงามดีงามเธอละภาพสวยมากไว้ไว้ดีมากหักมุมเวอร์หักมุมไม่ไหวพี่มิกซ์เป็นคนแต่งเพลงด้วยนะคะทุกคนพี่มิกซ์เลิ ศเวอร์เลิศเวอร์เลิศเวอร์เลิศเวอร์นะคะทุกคนโอ้โหเพลงนี้ต้องดังแน่นอนนะทุกคนคะแล้วก็เสียงน้องพันธุ์กับเสียงแม่ส้มเนี่ยค่อนข้างเข้ากันมากๆเลยนะคะโอ้เลิศไม่ไหวดีงามมากชอบนะคะทุกคนดีใจที่เราได้มาดูกันนะคะในวันนี้ก็วันนี้พี่จินมาแบบว่าโอปป้ามากแล้วก็พี่ฮาร์ดคือแบบพระเอกช่องวันมากวันนี้นะคะ ทั้งที่สุดที่สุดที่สุด คือ visual ตาแตกมากเลยนะคะสำหรับพี่ส้มนะกับพี่พันช์ baby ของเรานะคะที่แบบโอ้น่ารักมากเลยชุดสวยมากแต่ละชุดดีงามมาก mood น่ารักมาก mood and tone น่ารักเวอร์ทุกคนแล้วชอบชุดขนฟูมากชมพูขาวนะคะน่ารักมากเลยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction นะคะเพลงที่ชื่อว่าเก่งแต่ลับหลังนะคะ FINSTA ส้มมารี featuring พัน โฟร์อีฟ จ้า ชอบมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย